คือ
เพิ่งไลฟ์ป่ะ
ใช่
เอารีบไปไหนอ่ะ
เอ่อ ยังไม่ไป ยังไม่เที่ยงคืนเลย เดี๋ยวไปเที่ยงคืน
เอาเที่ยงคืนไปไหนอ่ะ
ไปนอน
เดี๋ยวเราเจอกันวันที่สิบนะ
ใช่ วันที่สิบไปถ่าย ไปถ่าย YouTube พี่นิกกี้นะคะทุกคน หืม
สิบวันหนึ่งสิบเอ็ดวันนึงฮะ
ใช่ อะไร <laughs> เมาเหรอ ดูทำหน้าทุกคน
ไม่เมา จะหลับแล้วเนี่ยง่วง
วันนี้ไปทำงานมาหรือเปล่า
ถึงไทยปุ๊บอยู่บนเครื่องไม่ได้นอนเลย
ทำไมอะ
นอนชั่วโมงเดียวแล้วก็
ดูหนัง
นอนไม่หลับอ่ะ นั่งดูก็อดซิลล่านั่งดูแบบหนังนู่นนี่นั่น แล้วก็ถึงถึงตอนเช้าฮะนอนปุ๊บแล้วก็ตอนเที่ยงก็ไปถ่าย YouTube เนี่ยเพิ่งกลับมาบ้าน
อ๋อ ไปถ่ายยูทูบมาเหรอ ถ่ายกับใครอ่ะ
ชื่อน้องเอนโซอ่ะเป็นแบบเหมือนนักแข่ง ต่อไปเหมือนเขาอาจจะได้ขึ้น เอฟ วัน อะไรเงี้ยเป็นคนคนคนไทย
โอ้โห สุดยอด ทำไมคนถามนั้นหนูตอบรอบที่ร้านแล้ว ทุกคนพรุ่งนี้หนูไม่ได้ไปช่วยพี่นิกกี้ขายเสื้อนะคะ แต่ว่าไปซื้อกันเยอะๆนะคะ
แต่คุณมาช่วยขายว่าสักวันมาหรือไม่
มาก เดี๋ยวไปค่ะ วันที่หนูไม่ได้ทำงานนะคะทุกคน
เหรอจ้าเหรอจ้าจริงเหรอจ้า
ใช่จ้า โดนล็อกคิวไปแล้วจ้า
จริงเหรอจ้า
นี่เขาบอกเหรอ อะไร หึ ตอนแรกเขาบอกจะ ไป หนีบ อ๋อ ลุงม่วง
เดี๋ยว อีกห้านาทีเดี๋ยวไปแล้ว
ได้เลย
ได้เลยได้เลยโอ้โหได้เลย
อ้าวทำไมอะ
ได้เลย
อะไร รอบิ่มบิ่มไปขายถึงซื้อ คนซื้อพี่นิกกี้เยอะๆนะคะ พี่นิกกี้จะได้มีเงินไปเปย์สาวๆนะคะ เขาซื้อตุ๊กตามาตั้งเยอะนะคะ
โห
แพงมากนะตุ๊กตา
ไม่ได้เปย์ใครเลย
โอ้โห ซื้อมาเป็นกองนะคะ <coughs> พี่นิกกี้เมาเหรอ เมาเหรอ
ไม่เลยไม่ไม่ไม่
แล้วทำไมเขาพิมพ์ว่าเมา
แกล้งไง
กินไวน์เหรอ
ใช่
อะไรอะ ไม่มีค่ะทุกคน <laughs> ตลก มีคนถามว่าหนูได้ตุ๊กตาสีอะไร หนูไม่ได้สักตัวเลยค่ะ
ยังเลยยังไม่ได้ไปเลือกเลยโอ้โห
เมื่อกี้ชวนสาวไปภูเก็ต เขาชวนตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอ ไปภูเก็ตเหรอคะ อะไรอ่ะ ไม่ตอบด้วย
อะไรนะ
<laughs> ไม่มีคนบอกว่าชวนสาวไปภูเก็ต อ๋อชวนหนูเหรอ ไม่ได้ชวนนี่
ไม่ไม่เมื่อกี้พิมพ์ใน ไลฟ์ไง
หรอ ไม่ไปอ่ะ ให้เขาไปกับสาวๆดีกว่าประชุม
นี่ไม่ไปอะไม่ไปอะโอ้ยดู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  ตึงซะแล้วมาทางตึงซะแล้ว
สาวๆเลย อยู่กรุงเทพดีกว่า
โอ้ มาทางตึงซะแล้ว
ไม่ได้ตึง ทุกคน ไม่หนูจะทำงานไง
นี่ทำงานไงดูโอ้ดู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 
ไม่ ไม่มีเวลา
ตึงเปี้ย
<laughs> อะไร ก็พี่ไปวันธรรมดาไม่ใช่หรอ ใช่ไหม
ไม่รู้เลยผมยังไม่ไม่รู้เลย ผมไปเรียนทำอาหาร
ไปเรียนทำอาหารที่ไหน
อยากไปเรียนทำอาหารอาหารใต้
เออเอาดิ เดี๋ยวหนูกินให้
กินอะไร
กินอาหารใต้
อ่าโอเคโอเค
ที่มันอร่อย เขาบอกลุงตาเยิ้ม ไปเรียนด้วยกันเลย หนูก็อยากเรียนทุกคน แต่อาหารใต้มันเผ็ดอะดิ
อ่ะอ๋อแล้ววันที่สิบเอ็ดบิมบิมอยากถ่ายถ่ายอะไรอ่ะ
ถ่ายเป็นแบบ short แบบ YouTube Shorts แล้วก็ลง TikTok ด้วย ถ่ายดีไหม หรือว่าไม่ถ่ายดีอะ
เอาแล้วไม่ลงแบบคลิปยาวๆ YouTube อะ
ไม่
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวนี้คนเขาไม่ดูคลิปยาวๆหรอกมาที่สั้น
ดู คุณถ่ายยาว คนก็ดู
หนูถ้าหนูยังดูไม่ไหวเลย ใช่ไหมทุกคน
ไม่เดี๋ยวนี้มันมันเปลี่ยนไปแล้ว YouTube ว่าต้องยาวๆแล้วแล้วก็ TikTok สั้นๆ
ต้องยาวๆเลยเหรอเดี๋ยวดูก่อน
YouTube ต้องถ่ายเหมือนหนังแล้วตอนนี้ยาวๆแล้วเปลี่ยนแล้ว
โอ้โห ยาวแล้วใครจะดูไหวเนี่ย
อ้าวไม่เชื่ออีกแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะเชื่อเชื่อ
อย่างนั้นไม่เชื่อกันแล้วไงโอ้ยตั้งแต่คนดูสองสามพันแล้วไม่เชื่อกันแล้ว
ไม
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอก
่ อ่ะอ่ะเล่นละครอีกแล้ว วันนี้มีคนส่งคลิปมาให้หนูดู ตอนที่พี่นิกกี้สอนเต้นใจอ่อนแอตอนพี่นิกกี้เด็กๆตลกมากเลยอะทุกคน ตอนเด็กๆพี่นิกกี้ตัวดำอะ โตมาตัวขาวได้ไง อะดูดูดูเล่นละครไม่เลิก สิบเอ็ดเป็นวันเด็กด้วยใช่ค่ะหนูก็เลยจะแวะไปเยี่ยมเด็กหนูหน่อย
โห เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ เด็กเด็กหนูหรือเด็กพี่เอาไง เอาไง
ต้องเยี่ยมแวะไปเยี่ยมเด็กหน่อยต้องตามใจเด็กหน่อย
เด็กหนูเด็กพี่เอาไงน้องเอาไง
บอก แล้วว่าพี่นิกกี้เป็นเด็กหนูเฉยๆทุกคน
ละจ๊ะ แต่คุณพิมพ์หาผมก่อนนะผมไปแบบอังกฤษไม่พิมพ์หาคุณนะคุณพิมพ์หาผมผมก่อนนะ
พิมพ์ว่าอะไรนะ
ฝันดีอ่ะทุกคืนอ่ะ
ไม่ใช่
ก่อนนอนอ่ะทุกคืนนะผมไม่พิมพ์หาพิมพ์หาผมก่อนทุกคืนอ่ะ
ไม่ใช่
เอ๊ะ
ตอนถึงพี่นิกกี้คอมาบอกก่อน ใช่ไหมแล้วหนูบอกฝันดีทีหลัง
อ้าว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 นั่นนั่น แป๊บนึงเช็คเช็คเช็คก่อนเลยแป๊บนึง
<laughs> ทุกคนทำไมมันเป็นแบบนี้อีกแล้ว แชร์อีกแล้ว <laughs> หยุด <sighs> นั่นไปดูอีกแล้วเดี๋ยวก็ได้เห็นว่าตัวเองคอมาก่อน ใช่
ไม่ครับตีสามสี่สิบห้าครับที่อังกฤษครับคุณพิมพ์มาบอกว่าฝันดีครับ อ้าวเอายังไงดีผมเช็คแล้วครับ
หรอ
อ้าว
<laughs> แล้วก่อนหน้าที่หนูบอกฝันดี
ไม่มีอ้าว
อ้าวนั่น เมาปะเนี่ย หยุดได้ มันมีก่อนหน้านั้นอยู่แล้วทุกคนมันไม่ใช่อยู่ๆฝันดีหรอก
อ๋อก่อนหน้านั้นคุณเมาครับคุณ FaceTime มาหาตอนคุณไปเที่ยวกับเพื่อนครับคุณเมาครับคุณไปร้านเอ่ออีสานอิสิกยะอะไรสักอย่างครับ
ไม่ใช่อันนั้นเรา พี่อะคอมาก่อน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปแป๊บนึงครับ
จะบ้าตายวะ เหนื่อยวะ เหนื่อยอะ
สองห้าสิบสองที่อังกฤษครับคุณ
เหนื่อย
FaceTime มาก่อนครับ
FaceTime เหรอ ไม่รู้จำไม่ได้ แล้วพี่พี่นิกกี้ก็ FaceTime มาตั้งหลายรอบ
อ๋อคุณอาจจะ FaceTime มาผมไม่ได้รับแล้วผมแบบ เฮ้ยสงสารเด็กคนนี้ว่ะเออโทรกลับก็ได้เว้ย
ไม่จริง
อ่ะ เอฟ ซี ถูกไหมเขาเมาแล้วเขาก็มาส่งจุ๊บไปผมถูกไหม ถูกไหมครับ ถูกไหมครับ ถูกไหม เอฟ ซี เขาเมาแล้วเขาก็มาส่งอะไรให้ผมอะมั่ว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 ถูกป่ะ ถูกไหม ถูกไหมครับ ถูกไหมครับผม อ่า
ไม่ใช่ หนูส่งให้ เอฟ ซี ไม่ได้ส่งให้พี่ พูดรอบที่ร้าน
แป๊บแป๊บนึงมีมีคนโทรมาแป๊บนึง
ปล่อยเขาไปเถอะ ทุกคนเขาพูดไปเรื่อยอะหนูไม่อยากจะพูดอะไรอะ เออใช่ จบที่เราเบาที่สุด ไม่พูด ไม่พูดอะไรดีกว่า
เที่ยวเอเชียหน้าฝนกับเที่ยวบินราคาเบาๆ บินจากกรุงเทพ ฮอยอัน เวียดนาม
เห็นไหมครับ
หาเรื่อง หาเรื่อง
เอฟ ซีเป็นพยานนะครับ แล้วก็ กลับบ้านขึ้นรถก็โทรมานะครับแต่ผมบอกไม่ต้องรายงานแล้วบิ่มบิมพอก่อนไม่ต้องรายงาน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคำนี้ไม่เคยมี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยากทำอะไรก็ทำเลย
ไม่เคยกลับบ้านอะไรกลับบ้านไม่ได้คอไป
จะกลับบ้านจะอะไรก็ทำเลย รถก็โทรมา
ไม่ได้คอไปเลย
ไปกิน
ทุกคน
ไปกินอีสานอิซิกายะอ้าวไม่งั้นผมจะรู้ได้ไงครับ ผมอยู่อังอังกฤษครับ อีอีสานอิซิกายะอะไรอะเป็นไงหนูเป็นเด็กดีไหมคะคุณลุง
ไม่ใช่ อะ
ถูกไหมครับ
ไม่ใช่
อ่าผมคิดเองผมเป็นคน
นิสัยอิซากายะหนูไม่ได้คอหาลุงเลยอะหนูไลฟ์อยู่เลยอะ
ขี้โม้ อ่าโอเคผมขอโทษอ่ะผมผมขี้โม้
ไม่ แล้วแล้วตอนถึงบ้านหนูแค่ ตอนแรกคุณลุงโทรมา แล้วหนูก็บอกว่าหนูจะไปกินอิซากายะ
ได้นะครับ
แล้วเสร็จปุ๊บหนูถึงบ้าน
โอเค ได้ครับ ผมจินตนาการ
พอหนูถึง ไม่ใช่
ผมจิน
พอหนูถึงบ้าน
ผมจินตนาการครับ ผมคิดไปเอง
พอหนูไม่ทุกคนฟังนะ พอหนูถึงบ้านเสร็จอะ หนูก็พิมพ์ว่า home และ แล้วพี่กิ้วก็พิมพ์มาว่า โอเค เดี๋ยว hotel call ไป หนูไม่ได้เป็นคน call ไป เพราะพี่นิกกี้เล่นหิมะอยู่หนูไม่ได้ call เลยอะ
ได้ครับไม่เป็นไรผมจินตนาการ ผมคงเดาไปเองมั้งว่าคุณไปกินอีสานอิซิกายะกับเพื่อนเต็มโต๊ะเลยอะมีทั้งผู้หญิงผู้ชายอะผมคงมั่วแหละ
อะไร
มั่วมั้งผมมั่ว
ทั้งผู้หญิงผู้ชายอันนั้นเห็นจากใน story หนูหรือเปล่าอะ
โอเคไม่เป็นไรผมมั่วมั้ง
หนูจะ call หาคุณลุงทำไมตอนหนูอยู่กับเพื่อน ไม่มี
ได้ครับผมมั่วครับผมมั่วผมมั่วไม่เป็นไรครับ
มั่ว ทุกคนอันนั้นหนูไลฟ์ใช่ไหมหนูไม่ได้ call หาคุณลุงเลยตอนที่หนูกิน
ตรงข้ามคุณเป็นผู้ชายข้างคุณเป็นผู้หญิงผมคงมั่วมั้งไม่เป็นไรหรอกผมมั่วเอง
ก็นั่นแหละคือ story หนูเลย คุณลุงไปดูจากใน story ไง มั่ว
ผมมั่วผมมั่วผมมั่ว ไม่เป็นไรผมมั่วพี่
เออช่างมันขี้เกียจเถียงกับลุงอ่ะ
ผมมั่ว ผมมั่วพี่ไม่เป็นไรผมเป็นไอ้แก่ขี้โม้ไม่เป็นไรพี่ผมไปละ
อะไรอ่ะ ทุกคนไม่ใช่ แล้วเมื่อเมื่อเช้าพี่นิกกี้ก็เป็นคนทักมาบอกว่าทำไมตื่นเช้าจัง เห็นไหม
ไม่ใช่จ้าแค่ทางทางใน story นะจ๊ะ
ก็ทำทรงอ่ะทักใน story ตลอดอ่ะ จริงๆทุกคน เขาเขาไม่กล้าทักในอะไรอย่างอื่นไง เขาก็จะหาเรื่องทักใน story ตลอด ใช่ไหม
โอเคเพราะว่า คุณส่งมาบอกผมว่าฝันดีใช่ไหมแล้วผมก็บอกว่าคิดถึงเหรอ ถูกไหมครับ แล้วคุณก็ส่งรูปดูซีรีส์มาให้ผมถูกไหมครับ แล้วผมก็ไม่ตอบถูกไหม
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถูกไหมครับ
พี่นิกกี้อะถ่ายรูปหน้าตัวเองมาแล้วถามว่าคิดถึงเหรอแล้วหนูส่งสติกเกอร์ว่าอะไรหนูส่งสติกเกอร์
โอ้ย โอเคขอโทษครับไม่เป็นไรครับผมเป็นคนเพ้อ
หนูส่งสติกเกอร์ว่า no แล้วหนูก็ส่งให้ดูว่าหนูดูซีรีส์อยู่หนูจะคิดถึงลุงทำไม
โอ้ยคนเพ้อ เป็นคนเพ้อผมเป็นคนเพ้อไม่เป็นไรหรอก
แล้วหนูก็นอน แล้วพี่นิกกี้ก็พิมพ์อะไร
โอเคคิดไปเอง ผมคนคิดไปเองครับ
ทุกคน ช่วยด้วย โอ๊ย ช่วยด้วย เขาบอกหากรรมการยอมยอมลุงไปเออยอมไปก็ได้เหนื่อยอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ยอมน้องดีกว่า
ยอมดีกว่าทุกคนเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้กระต่าย
เอากระต่ายคืออะไรตกลงจะเอาเหรอครับเนี่ย
นั่น เป็นกองนั้นไม่มีหนึ่งในไม่มีหนึ่งในน้องสาวคนนี้เลย
ให้มาเลือกก่อนเลย
ไม่คิดเลยว่าซื้อตัวไหนให้น้อง ไม่ได้เลือกให้เลยใช่ไหม
เฮ้ย ไปดีกว่า
ปวดหัว
ได้ครับเอฟ ซี ผมไปนอนก่อนนะครับ
อะไร
พี่ไปนอนก่อนนะครับน้องแล้วเดี๋ยวเจอกันวันที่สิบนะครับ
อะไร จ้า ได้เลยพี่ชายสุดที่รัก
ไม่ต้อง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 พี่ชายไม่เป็นไรครับผม มีน้องชายคนเดียวชื่อเมาส์ครับไม่เป็นไรครับ
อ้าวทำไมเป็นน้องสาวไม่ได้เลย
ไม่ต้องไม่ต้องครับไม่ต้องครับไม่ต้องครับ
เอ้า แหม บอกรักน้องสาวทุกคน <laughs> ไม่ให้เราเป็นน้องทุกคนไปกด
ไม่เป็นไรครับผมผู้ชายล้วนครับผมไม่เป็นไรครับผมผู้ชายล้วนครับ เฮ้ย
กวนว่ะ เหนื่อยอ่ะทุกคนแต่ละวันอะ ใช่ไหม
ไม่เป็นไรครับยิ้มไม่เป็นไรหรอก
อะไร เป็นอะไร
แกล้ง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 
มา ใช่ไหมทุกคน เขาบอกคุณแก่ขี้งอน
ไม่ไม่ไม่เอาแกล้งแกล้ง แกล้งหยอกหยอกหยอก
แล้วบอกไม่เต้นครับไม่เต้นเต้นกลางหิมะทุกคน
ไม่อันนั้น TikTok
ไปแอบซ้อมมาดิ
ไม่ใช่เขาบอกผมว่าอย่าเต้นนะเราเต้นพร้อมเขาเอ้ยเขาบอกผมว่าอย่าเต้นนะเราเต้นด้วยกันนี่เขาบอกผมงี้
มาแล้วไปแอบซ้อมมา อะไรนะ
อ้าว
ไม่ไม่เคยพูดอย่างนั้น
เอาคิดไปเองอีกแล้วเหรอเนี่ยโอ้โห
ทุกคน
คิดไปเองอีกแล้ว
อันนี้คือความจริงนะ พี่นิกกี้ส่งคลิปที่เต้นอันนั้นมาใช่ไหม
โอ้โหคิดไปเองอีกแล้ว
ส่งมา รอบแล้วหนูก็เลยบอกว่าโอเคไว้เต้น แล้วเขาก็บอกว่าอะไรเขาไม่เต้นแล้วหนูก็อ่ะไม่เต้นก็ไม่เต้นสุดท้ายเป็นไง ฮะ
อ๋ออุ้ยใครครับมางั้นเต้นด้วยกันไหมโอเคคิดไปเองโอเคโอเคโอเคหลอนหลอนผมหลอนผมหลอนผมหลอน
ว่าอยากต่อยว่ะ ตัวเองเป็นคนชวนคนอื่น
อ่ะผมหลอนผมหลอน เอฟ ซี ผมหลอนเองผมหลอนครับผมหลอนเองครับ
นั่นเขาบอกจำผิดคนหรือเปล่านิกกี้
โอ้ได้ครับผมจำผิดคนครับผมหลอนครับผมหลอนครับผมหลอนเองครับ
ก็หนูบอกว่าพี่ส่งมาหลายรอบแล้วหนูก็เลยบอกว่าโอเคไว้เต้นกันแล้วพี่ก็บอกว่าอะไรไม่เต้น หนูบอกไปแล้ว กวนว่ะ เหนื่อยอ่ะทุกคน
เอ้ยใส่หัวใส่หัวใส่หัว
ทุบแม่งเลย <coughs> เขาบอกมาดูคนตีกัน
ได้บีบีไปไปนะจ๊ะ
บ๊ายบายจ้าฝันดีนะจ้าคุณลุง
เจอคนที่ขิดไหมจ๊ะอยากกินอะไรไหมจ๊ะ
อยากกิน คุณลุงอยากกินอะไรอ่ะ
ได้หมดอ่ะ อยากกินอาหารเกาหลีอะ
ได้
ข้าวคลุกเกาหลีเรียกว่าอะไรวะ
ไปบิมบิมบับเฮาส์
ฮะ
ร้านอาหารไง ใช่ไหมทุกคนเขาบอกร้านพี่แมนใครคือพี่แมน
อ๋อโอเคโอเค อ่ะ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 โอเคโอเคได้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 
กวน
โอเคโอเคไปแล้วไปแล้ว
เขาบอกว่าให้ลงพร้อมกันโอ้โหทุกคนคุณลุงเขาไม่ไหวแล้วดูสภาพสิ
โอ้ผมไปกลับเพิ่งมากลับไปจากอังกฤษครับผมยังไม่ได้นอนเลยครับ
ซ่าซ่าเห็นไหม
ไม่ซ่าครับไม่คนนะครับไม่ใช่โซดา
หมกอะไรวะ ซ่า ไม่นอน อยากจะดูสาวทั้งวันทั้งคืน ต้องมาเปิด TikTok สไลด์ มีสาวไหนอยู่บ้างนะใช่ไหม ก็ลุงอ่ะใช่ทุกคน
ไม่มีครับ ไม่เป็นไรครับ ถ้าเกิดบิ่มบิ๊มจะคิดในแง่นั้นพี่ก็ไม่ว่าครับ ก็แล้วแต่น้องละกัน
ได้เลยพี่ชายสุดที่รักไปนอนไป
โอ้ยไม่ใช่ทุกอย่างอีกแล้ว โอ้ย
<laughs> พี่ชายสุดที่รักไปนอนไป
คำว่าพี่เรียกกี่ทีก็เจ็บไปละ
บ๊ายบายฝันดี ไปแล้วทุกคนเห็นไหมหนูไม่ส่งจุ๊บให้คุณลุงหรอกวันนั้นหนู bye bye เอฟ ซี หนูเลยจุ๊บอะ <coughs> ตีกันฉ่ำพี่นิกกี้หาเรื่องไงทุกคน หาเรื่อง สร้างเรื่อง นั่น แอบดูอยู่หรือเปล่า แอบดูแต่เถียงไม่ได้ อย่าไปเชื่อนะคะอะไรที่เขาพูดอะ <laughs> ฮะที่เจบอกเป็นทุกอย่างเออเป็นได้ทุกอย่าง เผาลุงไม่เผาเขาไม่เผาอะไรแล้ว อย่าไปเชื่อเขา